เขมรถาม ประเทศไทยมีอะไรดี ทำไม นักท่องเที่ยวถึงแห่เข้าไปเที่ยวประเทศไทยเป็นจำนวนมาก และจากสาเหตุที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวประเทศไทยในช่วงนี้ในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆจนไม่มีที่จะเดิน และที่น่าแปลกใจก็คือนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวประเทศไทยเยอะกว่าปารีสของฝรั่งเศสอีกหลายเท่า และผลนี้เองจึงทำให้คนที่ชอบเดินทางชอบเที่ยวต้องเดินทางเข้ามาเที่ยวประเทศไทยเพื่อสัมผัสด้วยตัวเองว่าประเทศไทย มีอะไรดีบ้างในวันนี้เรามารู้สาเหตุที่นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเที่ยวประเทศไทยเป็นจำนวนมากในช่วงนี้กันครับ ยังปังไม่หยุดสุดไม่อยู่จริงๆกับการท่องเที่ยวของประเทศไทย และทุกคนรู้หรือยังว่าประเทศไทยตอนนี้ติดอันดับหนึ่งของโลกที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยเยอะที่สุด เป็นอีกครั้งที่กรุงเทพมหานครได้รับการจัดอันดับให้อยู่ในอันดับต้นๆของโลกในแง่ของจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยือน จากกรณีเว็บไซต์ Travelnist ได้จัดอันดับเมืองที่มีนักท่องเที่ยว เข้ามาเที่ยวมากที่สุดปี สองห้าหกห้า ถึงปี สองห้าหกหก โดยพิจารณาจากจำนวนนักท่องเที่ยวจำนวนวันที่พักและเม็ดเงินที่ใช้จ่ายและทุกคนรู้หรือยังว่า ห้า ประเทศที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเยอะที่สุดคือประเทศอะไร และก็คงจะหนีไม่พ้นกรุงเทพประเทศไทย และอันดับที่สอง ปารีสฝรั่งเศส อันดับที่สาม ลอนดอนของราชอาณาจักรอันดับที่สี่ ดูไบ และอันดับที่ห้า สิงคโปร์ โดยในส่วนของกรุงเทพเมืองหลวงของไทยเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวมากที่สุดในโลก ด้วยจำนวนนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศสูงถึง ยี่สิบสอง ล้านคนเข้าพักเฉลี่ย สี่ถึงเจ็ด คืนและการเฉลี่ยค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ดอลลาร์สหรัฐต่อวันหรือราว ห้าพัน บาทต่อวันแซงหน้าปารีสที่มีนักท่องเที่ยว สิบเก้า ล้านคนและที่น่าดีใจกรุงเทพมหานครประเทศไทยแซงหน้าปารีสที่มีนักท่องเที่ยวเพียง สิบเก้า ล้านคนเท่านั้นในปีนี้ ซึ่งเว็บไซต์ Travelnist ได้ลงบทความบรรยายการท่องเที่ยวในกรุงเทพเอาไว้ว่ากรุงเทพเมืองหลวงของประเทศไทยเป็นเมืองที่มีผู้มาเยี่ยมชมมากที่สุดในโลก โดยจำนวนผู้มาเยือนจากต่างประเทศมากถึง ยี่สิบสอง ล้านคน ท่ามกลางเสียงรถตุกๆและกิจกรรมที่มีให้ทำเป็นจำนวนมากนี่คือกรุงเทพมหานครเมืองที่การสำรวจแบบไร้แผนที่ มักนำไปสู่การค้นพบที่สนุกสนานเสมอ และคุณจะเพลิดเพลินกับความสะดวกสบายในเมืองหลวงด้วยห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่และพื้นที่ที่ทันสมัยก่อนที่จะหันไปทางวัดและศาลเจ้าสีทองจากนั้นให้ตามจมูกของคุณไปยังตลาดริมถนนนับไม่ถ้วนในกรุงเทพที่อัดแน่นไปด้วยรสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานและเค็ม แล้วกระโดดขึ้นเรือเพื่อไปยังตลาดน้ำของพวกเขา ในยามค่ำคืน เยาวราชและสุขุมวิทจะเผยให้เห็นถึงสถานที่บันเทิงยามค่ำคืนที่มีชีวิตชีวาที่มีทั้งความเป็นสากลและวัฒนธรรม และอย่าลืมเพลิดเพลินไปกับ one day trip อันน่าตื่นเต้นที่ห่างไกลจากเมืองที่วุ่นวาย และทั้งนี้เว็บไซต์การท่องเที่ยว Travelist ได้จัดอันดับ ยี่สิบ เมืองที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางมาเยือนมากที่สุดในโลก เมื่อเดือนมิถุนายน สองห้าหกหก ที่ผ่านมา โดยวัดจากจำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มีการพักค้างคืนและมีการใช้จ่ายภายในประเทศเป็นจำนวนมาก และเสน่ห์ของกรุงเทพที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติมีอะไรบ้าง หนึ่ง การเดินทางด้วยรถตุกๆ สอง การผจญภัยสำรวจเมืองแบบไม่เน้นใช้แผนที่ ซึ่งกลายเป็นเสน่ห์ดึงดูดไปอีกแบบ และ สาม กรุงเทพยังมีห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่หลายแห่งสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบช้อปปิ้ง มีโซนพื้นที่ของเมืองที่ทันสมัยของคนยุคใหม่ และ สี่ วัดวาอารามสำหรับผู้ที่ชอบท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และ ห้า สตรีทมาร์เก็ต หรือถนนคนเดินที่เต็มไปด้วยร้านอาหาร ร้านอาหารข้างทางแบบรถเข็น ขายทั้งอาหารคาวหวาน รสเผ็ดจัดจ้าน และถูกใจนักท่องเที่ยว และ หก นั่งเรือชมตลาดน้ำ เจ็ด ตกกลางคืนก็ยังมีย่านเยาวราชและดาวทาวน์ ย่านสุขุมวิทสำหรับนักท่องราตรี และทุกคนรู้หรือยัง สิบ อันดับเมืองที่มีนักท่องเที่ยวมาเยือนมากที่สุดในโลก ปี สองพันยี่สิบสอง และ สองพันยี่สิบสาม อันดับที่ หนึ่ง กรุงเทพประเทศไทย จำนวนนักท่องเที่ยว ยี่สิบสองล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นกว่าคน อันดับที่ สอง ปารีส ประเทศฝรั่งเศส จำนวนนักท่องเที่ยวอยู่ที่ สิบเก้าล้านหนึ่งแสนกว่าคน อันดับที่ สาม ลอนดอน ประเทศสหราชอาณาจักร จำนวนนักท่องเที่ยว สิบเก้าล้านเก้าหมื่นกว่าคน อันดับที่ สี่ ดูไบ ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ จำนวนนักท่องเที่ยวอยู่ที่ สิบห้าล้านเก้าแสนสามหมื่นกว่าคน และอันดับที่ ห้า สิงคโปร์ ประเทศสิงคโปร์ จำนวนนักท่องเที่ยวอยู่ที่ สิบสี่ล้านหกแสนเจ็ดหมื่นกว่าคน และอันดับที่ หก กัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย จำนวนนักท่องเที่ยวอยู่ที่ สิบสามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นกว่าคน อันดับที่ เจ็ด นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา จำนวนนักท่องเที่ยวอยู่ที่ สิบสามล้านหกแสนกว่าคน อันดับที่ แปด เมืองอิสตันบูล ประเทศตุรกี จำนวนนักท่องเที่ยวอยู่ที่ สิบสามล้านสี่แสนกว่าคน อันดับที่ สิบ เมืองอันตรยา ประเทศตุรกี จำนวนนักท่องเที่ยวอยู่ที่ สิบสองล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นกว่าคน และนี่ก็คือทำให้ประเทศไทยติดท็อปอันดับที่หนึ่งของโลก ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวทางด้านวัฒนธรรม ซึ่งเป็นประเทศที่มีนักท่องเที่ยวมาเยือนมากที่สุดในโลกในปี สองพันยี่สิบสอง และปี สองพันยี่สิบ สิบสาม อย่างไรก็ตามแอดมินก็ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยที่มีจำนวนนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวประเทศไทยเป็นจำนวนมากและต่อไปแอดมินเชื่อว่าประเทศไทยยังเป็นประเทศที่นักท่องเที่ยวจะเข้ามาเที่ยวอีกเป็นจำนวนมาก และจากข่าวนี้เองทางสื่อเขมรก็ได้มีการหยิบยกเรื่องนี้ไปรายงานเชื่อว่ารายงานเพื่อให้ฐานรัฐและเอกชนของเขมรดูเป็นแบบอย่างจะได้นำไปปรับปรุงเพื่อให้การท่องเที่ยวของเขมรดีขึ้นแต่ก็น่าเสียดายที่ชาวเขมรหลายคนกลับคอมเมนต์ด้อยค่ากรุงเทพว่าที่นักท่องเที่ยวเยอะเพราะเป็นดินแดนเช็คทัวร์ ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงทัศนคติของคนเขมรได้เป็นอย่างดีและต่อไปเราไปดูคอมเมนต์ของเขมรเมื่อไทยติดอันดับหนึ่งของโลกเรื่องของการท่องเที่ยว ฉันหวังว่าปีหน้าประเทศไทยจะไม่มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวเชื่อเถอะฉันคิดอย่างนั้น คอมเมนต์คนเขมรก็ต่อมาทำไมประเทศไทยถึงดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เยอะขนาดนี้เป็นเพราะอะไรมีใครรู้บ้างช่วยบอกผมที คอมเมนต์ต่อมาผมคิดว่าปลายปีนี้การท่องเที่ยวของประเทศเราจะต้องดีเหมือนกับประเทศไทย เพราะประเทศเราก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายที่โด่งดังอย่างเช่นนครวัดและกรุงพนมเปญ คอมเมนต์คนคอมเมนต์คนสุดท้าย ฉันเชื่อว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวประเทศไทยคงจะเข้ามาเที่ยวเฉพาะช่วงฤดูนี้เท่านั้น เพราะว่าต่อไปประเทศไทยเงียบเหงาแน่เชื่อฉันสิและนี่ก็คือคอมเมนต์ของคนเขมรที่ยังมีความรู้สึกอิจฉาและอยากมีนักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกับประเทศไทย และวันนี้ก่อนจะจากกันทุกคนสามารถพูดคุยกันได้อยู่ในคอมเมนต์ วันนี้แอดมินก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนมากๆครับผมก่อนจะจากกันฝากทุกคนกดติดตามให้แอดมินอีกครั้งวันนี้แอดมินต้องขอลาไปก่อนขอบคุณจริงๆครับ